นี่เป็นไก่ป่า ที่กำลังผลัดขนครับ ไก่ป่าเข้าสู่ฤดูผลัดขนครับ นี่ครับ ผลัดขนแล้วครับ ตัวนี้เป็น อ่า พ่อพันธุ์ครับ นี่ครับ ไก่ป่า น้ำหนึ่งครับ เลือดป่าร้อย อ่า นี่ครับ ไก่ป่าน้ำหนึ่งครับ เลือดค่อนข้างจะสูงครับ อ่า เป็นไก่ป่าเลือดร้อยเลยก็ว่าได้ครับ ตัวนี้เป็น อ่า พ่อพันธุ์ครับ ถ้าช่วงผลัดขนนี่สิบ่งามเนาะครับเนาะ อ่า แต่ละตัวนี่สีสันจะบ่งาม แต่ช่วง อ่า หลังออกพรรษาแล้วสิสีสันค่อนข้างจะงาม สังเกตที่คอนะครับเนาะ คอนี่ที่ ที่ขน อ่า เล็กๆน้อยๆที่คอ เส้นน้อยๆที่คอ สิ อ่า ร่วงออกไปเยอะแล้วเนาะครับเนาะ นี่กิน อ่า อาหารอยู่เนาะครับเนาะ นี่ครับ นี่คือไก่ป่าน้ำหนึ่ง เอฟ หนึ่ง ครับ เลี้ยงแบบพันธุ์ เลี้ยงแบบปล่อยเนาะครับเนาะ บ่ได้ขังบ่ได้หยังครับ เลี้ยงแบบปล่อยหากินตามธรรมชาติ นะครับ นี่คือไก่ป่าน้ำหนึ่งครับ ช่วงผลัดขน แต่ช่วงผลัดขนช่วงนี้ก็ อ่า สิบ่ สวยบ่งามปานใดครับ ช่วงนี้ไก่ป่าตัวผู้สิมักอยู่ผู้เดียวซะมากกว่า ตัวแม่เข้าใกล้บ่ได้เนาะครับเนาะ นี่ครับ